และนี่นะคะสำหรับใครเนี่ยที่กำลังมองหาเก้าอี้ดูดวิญญาณนะคะเก้าอี้ที่แบบว่านั่งสบายไม่ปวดเมื่อยหลังเนี่ยเนยมาแนะนำรุ่นนี้เลยค่ะ รุ่นนี้นะคะ เป็นเก้าอี้เบาะขนเป็ดเทียมด้วยนะบอกเลยว่านุ่มมากเลยเห็นไหมสำหรับพนักพิงของรุ่นนี้นะคะ บอกเลยว่ารับกับสรีระดีมากเลยเนาะนี่นุ่มมากนะคะ นอนสบาย แล้วก็ขาเก้าอี้นะคะ เป็นขาเหล็กด้วยนะคะ แข็งแรงทนทานแน่นอนนะคะ และรุ่นนี้นะคะ ราคาเพียง หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ แต่สำหรับใครนะคะที่รู้สึกว่าโอเค พนักพิงอาจจะเตี้ยไปนะคะ อยากจะได้ที่มันสูงขึ้นเนยมีแนะนำอีกรุ่นหนึ่งอ่ะใกล้ๆกันเลยนะคะ นี่ คือรุ่นนี้นั่นเองนะคะ รุ่นนี้เนี่ยก็เป็นเก้าอี้ armchair เหมือนกันนะคะ เป็นเก้าอี้เบาะขนเป็ดเทียมเหมือนกันนุ่มเหมือนกันเลยนี่ฟูๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับพนักพิงของรุ่นนี้นะคะ บอกเลยว่านี่สูงมาก รับกับสรีระได้ดีมากเลยนะคะ ขาเก้าอี้เนี่ยก็เป็นขาเหล็กเหมือนกันนะคะ แข็งแรงเหมือนกันเลยนะคะ ทั้งสองรุ่น และสำหรับรุ่นนี้นะคะ ยังมีอีกสีหนึ่งด้วยนะคะ สีนี้บอกเลยว่าสวยมากเลยนะคะ ราคาเนี่ยเพียงแค่ หมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจทั้งสองรุ่นนี้เนี่ยสามารถมาดูของจริงได้ที่ Goodhome Furniture เลยนะคะ บอกเลยว่าของจริงเนี่ยนุ่มมากเลยนะคะ ถ้าลูกค้ามาลองเนี่ยบอกเลยว่าติดใจแน่นอนค่ะ